กรมขนส่งทางบกครับได้มีการเปิดเส้นทางการเดินรถใหม่นะครับสายแม่สอดสวนผึ้งเพื่อหวังที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับสามารถใช้บริการเพื่อที่จะเพื่อที่จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับและก็ลดการต่อรถหลายทอด รถบัสสายแม่สอดสวนผึ้งนั้นถือเป็นรถโดยสารที่กรมการขนส่งทางบกเปิดให้บริการใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนและก็ยังถือเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในจังหวัดโดยเฉพาะในช่วงใกล้กับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับที่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวกำลังวางแผนในการเดินทาง โดยเส้นทางสายที่ แปดเจ็ดแปด แม่สอดสวนผึ้งใช้รถมาตรการมาตรฐานพิเศษนะครับหรือว่ารถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งจำนวน สองถึงสี่ คันเดินรถขั้นต่ำวันละสองเที่ยวค่าโดยสารรถปรับอากาศชั้นหนึ่งชนิดพิเศษตลอดสายคนละหกร้อยห้าสิบห้าบาท ส่วนรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งตลอดสายคนละห้าร้อยหกสิบสองบาทรวมระยะทางหกร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเริ่มต้นจากสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอแม่สอดผ่านกำแพงเพชรนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามก่อนที่จะไปสิ้นสุดเส้นทางที่จอดรถที่บริเวณรถ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ส่วนการเดินรถเที่ยวแรกวันนี้ก็พบว่ามีประชาชนชาวอำเภอสวนผึ้งซึ่งจะเดินทางไปยังแม่สอดจังหวัดตากเป็นรายแรกนั่นก็คือนางมอแสงวงนะครับและก็นางสาวธนวรรณแสงวงสองแม่ลูกชาวอำเภอสวนผึ้งโดยทั้งสองคนทราบข้อมูลจากทางด้านของสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการแชร์ภาพและก็ข้อมูลต่อๆกันมาจึงรู้สึกดีใจนะครับที่ทางขนส่งทางบกเปิดเส้นทางการเดินรถใหม่เพราะว่าทำให้ประหยัดเวลาและก็ค่า
เดินเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลย
ถึงแม่สอดก็เราก็ข้ามไปพม่า
โดยสารเป็นอย่างมาก
ข้ามไปแล้วก็เราก็ไปซื้อ
อืม
บางทีก็ยังกุ้งบางทีก็เนปิดอ
อืม
เขาไปซื้ออย่างนี้
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนี้แม่ก็ดีใจว่า ที่มาส่งผู้เนี้ย
อือฮึ
โลแบบต่อต่อเดียวเลยถึงที่นู่นก็แม่ก็แบบ ดีใจบอกไม่ถูกเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆรู้ทุกคนเลยว่าโอ้พวกเราไม่ต้อง ห่วงแล้วเนาะ
แม่จะไปแม่สอดอะค่ะ
อือฮึปกติการเดินทางไปแม่สอดแล้วนี่เอ่อเท่าที่ผ่านมานี่เดินทางยังไงครับ
ก็หลายทอดอะค่ะก็คือฝนต้องขับรถไปส่งที่จอมบึง
อือฮึ
แล้วก็แม่ก็จะนั่งรถตู้ไปที่กรุงเทพอะค่ะแล้วจากกรุงเทพถึงจะซื้อตั๋วไป
อือฮึ
ค่ะ
อืม
แต่ครั้งนี้ดีใจมากเลยก็เลยวนหาตั้งแต่ตอนแรกๆเมื่อวันก่อนนะคะรู้แต่ทีเนี้ยก็ยังไม่แน่ใจนึกว่ามีคนล้อเล่นทีนี้ก็เลยวันนี้เลยแม่บอกว่าขับไปดูเลยถ้าเกิดมีก็จะได้ขึ้นเลย
อือฮึ อืม
ก็เลยวันนี้วนมาตั้งแต่เช้าตกลงว่าไปเจอรถทัวร์จอดอยู่
อืม
แล้วก็เขาก็บอกว่าให้มาถามที่เจ๊ตรงนี้
อืม
ก็เลยมาถามเขาบอกว่าใช่
อืม
ก็เลยวันนี้ค่ะก็ประเดิมเลย
ครับแล้วปกติคุณแม่นี่
วันแรก
ทางข่าวสารก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะทางประชาชนทางผู้บริโภคเขาก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าเรากำลัง
เจ้าที่ฝ่ายจัดอบรมและก็ตรวจสอบด้านบริการบอกว่า
เปิดตลาดอยู่ตอนนี้เนาะ
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับก็ได้มีการเตรียมรถไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางจากแม่สอดจังหวัดตากไปยังอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับและก็จากอำเภอสวนผึ้งไปที่อำเภอแม่สอดซึ่งคาดว่าจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก